สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลิฟฉลองนะคะ แล้ววันนี้นะคะ แขกรับเชิญของอ๋อมค่ะ เป็นดาราสาวสวยเจ้าบทบาทขอต้อนรับธัญญาเรศค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Oh, strangled smile fell from your
ค่ะ
ดาราสาวสวยเจ้าบทบาทเล่นละครด้วยกันตอนนี้
ใช่แล้ว
เล่นอะไร
<laughs> เรื่องสาภูสา
สาภูสา
ช่วยกับโปรโมทสุดฤทธิ์
ธัญญาเล่นเป็นผี
อ่าฮะ
ผีสาวแสนสวย
แต่จริงๆแล้วเป็นผีแต่อ่อมน่ากลัวกว่าผีอีก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลิฟฉลองนะคะ แล้ววันนี้นะคะ แขกรับเชิญของอ๋อมค่ะ เป็นดาราสาวสวยเจ้าบทบาทขอต้อนรับธัญญาเรศค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Oh, strangled smile fell from your
ค่ะ
ดาราสาวสวยเจ้าบทบาทเล่นละครด้วยกันตอนนี้
ใช่แล้ว
เล่นอะไร
<laughs> เรื่องสาภูสา
สาภูสา
ช่วยกับโปรโมทสุดฤทธิ์
ธัญญาเล่นเป็นผี
อ่าฮะ
ผีสาวแสนสวย
แต่จริงๆแล้วเป็นผีแต่อ่อมน่ากลัวกว่าผีอีก
จริงจริง
<laughs> ใช่ไหม มีแกล้งผีด้วย
จริงแกล้งก็มีแกล้งผีทุกอย่างเลยผีก็ต้องอาฆาตแต่เรื่องนี้ก็สนุกเนาะ
อืมก็สนุกก็เรื่องราวมันๆดีเนาะ
อะไรอย่างนี้วันนี้มาเยี่ยมบ้านอ๋อมแล้วเดี๋ยวจะทำอาหารไปเลี้ยงด้วย
อร่อยหรือเปล่า
ก็เนี่ยแหละก็ต้องมาลองดู ก็จะเป็นแบบว่าไก่อบ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นเหมือนแบบคล้ายๆต้มยำต้มแซ่บอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ คล้ายๆแล้วมันใช่หรือเปล่า
ประมาณนั้นอะ ต้มแซ่บปะล่ะ
ชอบชอบ
ถ้าต้มแซ่บก็ใช่เลยเป๊ะ
โอเค
ทำกับข้าวหรือเปล่าไม่กล้าถาม
เป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยมาก ทำเก่ง
ขอให้บอก
ใช่แต่วันนี้อ๋อมทำละกัน
อะไร
ทำเก่งทำอร่อยเดี๋ยวอ๋อมจะแบบติดใจอะไรเงี้ย่
นี ปกติเมนูไหนที่ทำให้พี่เป๊กทานบ่อยๆ
เมนูไหนทำไมถามแบบนี้ ไม่รู้จะตอบยังไงเลยอ่ะ
มาม่า
นี่ถามจริงป่ะต้องถามพี่เป๊กก็ทำอะไรให้เราทานบ่อยๆดีกว่า
เพราะว่าปกติพี่เป๊กจะเป็นคนทำใช่ไหม
ใช่เราไม่ทำ เขาก็เคยถามนะว่าแบบจะไปเรียนไหมเดี๋ยวส่งไปเรียนอ๋อไม่ไม่อยากทำ
ขนมขนมอะ
ขนมทำเป็นอยู่อย่างเดียว
อะไร
คือบลูเบอร์รี่ชีสพาย
โอ้ยเออนี่ชอบ
เออทำเป็นอยู่อย่างเดียวในชีวิต
โอเคถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเสิร์ฟวิตามิลก่อน กินรองท้อง สูตรน้ำตาลน้อย
มาถึงบำรุงเลยนะ
บำรุงเลย
เพื่อสุขภาพเลยนะ
เพื่อสุขภาพ อันนี้เป็น low sugar กินแล้วก็ไม่อ้วน ไม่มีคอเลสเตอรอล โอเค เทปนี้ก็เป็นแบบว่าประเดิมปีใหม่เลย ก็
อืม
ได้สาวสวย นี
อื
่
ม
รับรองเลยว่าปีนี้ต้องใส่เรตติ้งกระโถด
อ๋ออยู่แล้วแน่นอน
แล้ว
กลายเป็นแบบเลิกทำแล้ว
แล้ว โอเค เดี๋ยวให้ช่วยดีกว่าเนาะ
ได้เลยเป็นผู้ช่วย
ทำอะไรดี เอาหมักไข่ก่อนแล้วกัน แต่ขอบอกค่ะว่าธัญญาเนี่ยเป็นคนที่กินข้าวเยอะมาก
เดี๋ยวให้รายงานเยอะ
ใส่วิตามินด้วยนะ
นี่คือเอามาให้ทำอะไรให้แบบคน
ให้ให้คลุกๆใช่กลัวมือเปื้อน
คลุกให้เข้ากัน
ธัญญาเข้าวงการแบบว่า เริ่มผลงานชิ้นแรกที่แบบว่าสร้างชื่อคืออะไรอ่ะ
สร้างชื่อเหรอจริงๆแล้วมันเหมือนแบบมันค่อยๆค่อยๆคนรู้จักแบบยังไงเดียคือ
โฆษณาไหม
เออโฆษณาก่อนแล้วก็มามิวสิกวิดีโอแล้วก็มาหนัง
โฆษณาอะไรอันแรก
แล้วก็ค่อยเป็นละคร อันแรกนี่ฮานามิ
อ๋อ
สมัยนั้นอายุสิบห้ากำลังอ้อ
กำลังอ๋อ
ๆใช่
อันนั้นก็คือเป็นคนก็รู้จักมาเรื่อย
ใช่แล้วก็แล้วก็เป็น เอ็ม วี แล้วก็มาเป็นหนัง
ๆอืม
มันเหมือนแบบคนค่อยๆรู้จัก
อืมแต่จำได้เลยอ่ะเคยเจอธัญญาตอนนั้นอ่ะรู้สึกว่าอ๋อมแบบยังไม่เข้าวงการมั้งหรือหรือหรือเข้าแล้วหรืออะไรสักอย่างไปถ่ายธัญญาไปถ่ายหนังอะไรสักอย่างที่ห้างอะไรประมาณเนี้ยแหละ
เราต้องเอา ตอนไหน ที่ไหน จริงเหรอเขามาขอลายเซ็นเปล่า
ก็วิ่งเข้าไปดู แล้วแบบว่าโอ๊ยคนนี้สวยจังเลย
เราต้องเอาน้ำราดเลยปะ
ร้านนิดนึงก็ดีเนาะ
จริงเหรอตอนนั้นสมัยถ่ายหนังแบบ
จริงๆ สมัยถ่ายหนังแบบว่าใช่ใส่ชุดนักเรียนเลยอะ
เด็กๆใช่ไหม
จำไม่ได้เรื่องอะไรอะไร
ที่ห้างเหรอ
ที่ห้างอะไรห้างหนึ่งค่ะ
ตายแล้ว
จริงๆแล้วแบบอุ๊ย คนนี้สวยจริงๆ แล้วตอนนี้มีรายการของตัวเองด้วยนี่
ใช
ใช่ไหม
่ ทำรายการท่องเที่ยว
รายการอะไร
รายการดาวทาวจ้ะ
ออกช่องอะไรอ่ะ
ออกช่องช่องห้าวันหยุดนักขัตฤกษ์เก้าโมงถึงเก้าโมงครึ่ง
มันเป็นรายการยังไงหรอ
รายการท่องเที่ยวไปกับ
ก็เที่ยวไปนู่นนี่นั่น
ใช่ไปกับพี่ต้าเขาจะพาไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยไม่ออมเนื้อหันยังไงเลย
อ๋อ
น่าอายจังเลย
นั่นแหละแม่นแหละ
แค่นี้เหรอเดี๋ยวเอาอีก
แค่นี้แล้วก็ทุบๆพอแล้ว
<laughs> เอาอีกปะ
นั่นแหละแรงเยอะไง
<laughs>
<laughs> กินข้าวเยอะมากก็ต้องแรงเยอะ <laughs> เราเราธัญญาชอบทานอาหารไทยหรืออาหารฝรั่งมากกว่ากัน
ได้หมดเลยทุกอย่างแบบ
ชอบหมดเลยใช่ไหม
ได้ทุกอย่างจริงนะอาหารไทยก็แบบเหนือใต้ออกตกอีสานคือแบบชอบทุกอย่างอืมทานได้หมดยิ่งแบบถ้าเป็นอาหารที่แบบชาวบ้านทำนะโอ้โห
ชอบหมดเลย อืมรักเลย
อร่อยอร่อยมากเลิศ
นี่เป็นคนไม่แล้วดูแลตัวเองยังไงอ่ะทำไมถึงแบบว่าเออหุ่นเหินยังเป๊ะอยู่ทั้งทั้งที่ทานเยอะขนาดเนี้ย
ก็ไม่นะมันแบบมันอยู่ตามสัดส่วนต่างๆที่มองไม่เห็น
<laughs> สะสม
สะสมใช่มันจะแบบ คือคือคนอื่นมองไม่เห็นนะแต่ว่าเราจะแบบเราจะรู้อ่ะมันจะอยู่เอ๊ะอยู่ตรงเนี้ยมันจะซ่อนอยู่ตามหลืบตามแบบ
ว่าเอ๊ะมาแล้วเออเออเออ จริงๆบอกไม่ได้
เออแต่บอกไม่ได้
แล้วพี่เป๊กล่ะชอบทานอะไร
พี่เป๊กเหรอพี่เป๊กชอบทานอาหารรสจัด
อืม
แบบ ถ้าไปต่างประเทศต้องมีพริกแล้วเป็นคนที่ทานเผ็ดแบบ
จ้าน ที่สุด
เผ็ดที่สุดส้มตำก็เห้มือนตำพริกอ่ะ
โอ ย เออตำพริกลงไป
คือก๋วยเตี๋ยว
อุ้ยน่าเชื่อหน้าตาดูเหมือนไม่น่าจะเผ็ดไง
โอ้ยเผ็ดมากคือถ้าทานก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งพริกก็น่าจะประมาณแบบอย่างเงี้ย
โอ้ยเยอะไป
คือมันแดงจนแบบกินไปได้ยังไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออเผ็ดมาก
เออเออ เผ็ดเกินไปอย่างนั้นไม่ไหวนะต้องเผ็ดทานเผ็ดเยอะมากๆก็ไม่ดีนะต่อสุขภาพอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่แบบด้วยความชอบไง คือแบบ บอกก็เออก็แค่แบบเลิกไม่ได้อ่ะ
บอกก็ เลิกไม่ได้ก็ไม่ต้องเลิก อันนี้ไม่ได้ใส่วิตามิล เราก็ต้มไป แล้วธัญญาชอบเล่นหนังชอบอะไรมากกว่ากันถ่ายมาหมดแล้วเนี่ย
อืม
ทำอะไรที่แบบชอบที่สุด
ก็คนละแบบนะมันก็แบบ หนังมันก็มีเสน่ห์แบบหนึ่งที่มัน
อืม
ที่มันควรจะต้องไปโรงหนังเพื่อไปดูเราอ่ะมันแบบ
เออ
นะเป็น
แล้วมันได้ป้ายบิลบอร์ดใหญ่เบ้ออย่างงี้เนาะอืม
เออเออแต่ว่าละครก็จะมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งก็คือมันมันค่อนข้างจะ ยังไงมันก็ต่อเนื่องอะยาวเราอยู่กับอยู่กับคนดูเป็นเดือนอะ
อ่า
การทำงานก็จริงๆมันก็คล้ายๆกันนะเพียงแต่หนังมันจะละเอียดกว่าจริงๆก็เลยเลือกไม่ถูกว่าชอบอะไรมากกว่ากัน
ก็คือชอบหมด
ชอบหมด
อะไรที่เราทำแล้วได้เงินเราก็ชอบนะ
ได้ถูกชอบ
นี่ผมใช้มีดของผมมาลายคม มีหม้อหุงข้าวอันนี้ก็เลิศนะ
มีด้วยเหรอ
ขอนำเหนอ เลิศคือมันสามารถแบบว่าสมมติว่าเราทำเค้ก
อืม